SUZUKI Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE PROGRAM ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะจ๊ะ
เมื่อคืนนี้นะครับศึกพรีเมียร์ลีก เอาตรงๆ ไม่ได้มีคู่ไหนไม่ได้มีเกมไหนที่ มันดึงดูดมันเรียกร้องความสนใจเลยนะผมก็เลยตัดสินใจเมื่อคืนนี้ ไม่ดูพรีเมียร์ลีกมากเลย เก็บพลังครับเก็บแรง เพื่อเอาไว้ดูศึกเอลกลาซิโก้ระหว่าง เรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาครับโอ้โหก่อนจะเห็น เหตุฆาตกรรมหมู่เลื่อยไฟฟ้าแห่งเบนาเบล ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จะเป็นทีมทีมเยือนครับบาร์ซ่า บุกไปชำเรา เจ้าบ้านอย่างราชันชุดขาวเนี่ย ไม่มีชิ้นดีเลยสี่ประตูต่อศูนย์ นะแค่บุกชนะนี่ก็โอเคแล้ว อันนี้ต้องใช้คำว่า ยัดเครื่องตัดหญ้าเข้าไปในลำไส้เลยนะฮะ เละเทะไม่มีชิ้นดีโอ้โหแล้วเกมมันขาดลอยก็จริงแต่ขอบอกนะฮะว่า มันเป็นเกมที่ ดูสนุก อัตราความเมามันเนี่ยแปดสิบตีนถีบเลยเพราะว่าต่างฝ่ายเวลาได้บอลเนี่ย จะพาบอลไปข้างหน้าจะเล่นเกมรุกจะไม่เคาะบอลต๊อกแต๊ก นะจะไม่เซตบอลในแดนจะไม่วนไปวนมาจะไม่ถ่ายซ้ายถ่ายขวาแล้วก็กลับคืนหลังไปตั้งใหม่ไม่ อันดับแรกเลยคือเขาพยายามที่จะพาบอลไปข้างหน้าก่อน เล่นบอลเนี่ยนะฮะ เป้าหมายนะจุดมุ่งหมายของของการแข่งขันเนี่ยคือคือการถล่มตะข่ายคู่แข่ง เพราะฉะนั้นนะครับมันต้องเล่นเกมรุก นะมันต้องทำประตูคู่แข่งได้บอลปุ๊บ ต้องไปข้างหน้า ถ้าไปข้างหน้าไม่ได้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยนะถ้าถ้ามันไม่แบบ มันแบบมันหาทางไปไม่ได้จริงๆเนี่ยมันค่อยวนกลับมาค่อยย้อนคืนหลัง สิ่งที่เห็นคือ ทั้งบาซ่าทั้งมาดริด เขาได้บอลเขา พุ่งทะยานไปข้างหน้า มุ่งเน้นที่จะทำประตูกันเกมมันเร็ว นะมันก็เลยเกิดความเร้าใจมึงบุกใช่ไหมมึงบุกกูบุก นะกูบุกมึงก็บุกมานะต่างฝ่ายต่างบุกใส่กัน เพียงแต่ว่าบาซ่าเนี่ยเขาดันหลังสูงเลยนะ บาร์ซ่าเนี่ยดันหลังสูงแล้วก็เช็คออฟไซด์กับดักล้ำหน้าแม่นยำ แทบไม่พลาดเลยมาดริดเนี่ย พี่แช่ฮะคาร์โล อันเชลอตติ วางหัวหอกสองคนเลยเมื่อกลางสัปดาห์เล่น สี่ สาม สาม อยู่ พอมาเมื่อคืนนี้ปรับหมากเป็น สี่ สี่ สอง นะฮะก็เข้าใจว่าคงจะเอาคงจะต้องการหน้าคู่ใช้ ว่าที่ เจ้าของรางวัลบอลลงดอร์อย่างวินินะฮะวินิ เจ อาร์ วินิซิอุสนั่นแหละไอสัตว์นะคู่กับ ท่านประธานคิริยันเอ็มบัปเป้ พูดถึงท่านประธานแล้วนี่ก็แปลกๆเหมือนกันนะตั้งแต่มาอยู่เนี่ยดูกดดันดูลุกลี้ลุกลนดูแบบ ดูมันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางแล้วดูแบบทีมเวิร์กของ มาดริดเนี่ย มันจะเสียไปเพราะว่าการมาของท่านประธานนี่แหละคู่กันเลยนะฮะเอ็มบัปเป้กับวินิซิอุส มาดริดทิ้งบอลยาว ล้ำหน้าทิ้งบอลยาวหลุดโอ้โหหลุดไปยิงล้ำหน้า ทิ้งบอลยาวหลุดไปยิงล้ำหน้าจังหวะไหนไม่ล้ำแม่งก็ใช้โอกาสเปลืองอีก นะไม่มีความเด็ดขาดนะครับเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ผมบอก คือยันเอ็มบัปเป้พอครึ่งหลังเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยมาดริดยังดูดีๆอยู่ ยังดูดีอยู่ไม่ได้เพลี่ยงพล้ำอะไร นะครับดูได้น้ำได้เนื้อดูวูบวาบดิ พอครึ่งหลังเนี่ยเห็นกับตาเลย นั่นนี่คือเหตุผลที่บอกว่าทำไม ผมอยากให้แมนยูไปกระชากไอ้เฟรงกี้เดยองมาจากบาซ่า ลงมาแล้วเนี่ยคุมจังหวะพักบอลนะครับ นิ่งเกมลื่นไหล หลังจากนั้นก็ได้ประตูแรกบาซ่าได้ประตูแรกประตูที่สองตามมาติดๆแทนที่จะผ่อนเกมถอนตีนจากคันเร่ง เล่นแบบรัดกุมรักษาสกอร์ไม่นำสองศูนย์แล้วกูโรคจิตกูเอาต่อ นะเอาต่อได้สามได้สี่คิดเอา อยากให้ อยากให้ใครบางคนนะฮะ กุนซือบางท่านเนี่ย แหกตาดูจังไรเลยผู้บริหารทีมด้วยมึงมาดูว่าทีมที่เขาเล่นแบบสร้างสรรค์เนี่ย นะ entertain ท่านผู้ชมเนี่ย มันเป็นยังไงเล่นบอลระดับสูงมันเป็นยังไงไม่ใช่เอะอะแม่งวนไปวนมาส่งคืนหลังอยู่นั่นแหละนะได้บอลมันก็ต้องไปข้างหน้าชิบหาย แล้วฮันส์ดีเตอร์ฟลิกกุนซือของบาซ่าเนี่ยนะฮะ ผมเคยพูดอยู่เป็นประจำ นะ ผมเนี่ยชื่นชอบ กุนซือชาวเยอรมันผู้นี้เป็นพิเศษ ติดใจมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ตอนนั้นปีโควิด แกทำบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยแกเสกให้พี่เสือเนี่ยอหังการมาก คว้าทริปเปิลแชมป์นะฮะทั้งบุนเดสลีกาเดเอฟเบโพคาว แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรูปแบบการเล่นเกมรุกดุดันกระซวกไส้ เฮฟวี่เมทัลคล้ายๆกับเจอเก้นครอปนี่แหละ ผมก็เคยพูดกับทุกท่านว่าเอ้ยแหมถ้าถ้าแมนยูไปเอา โค้ชคนนี้มาเป็นผู้จัดการทีมจะดีนะ นะหลังจากที่ฮันดิเตอร์ฟลิกนะฮะคุม บาเยิร์นมิวนิกประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยนะหลังจากนั้นไม่นานก็ขยับนะครับไปคุมทีมชาติเยอรมัน แต่ตอนไปคุมทีมอินซีเหล็กเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักเตะ generation ก็ไม่ดีนะฮะความกระตือรือร้นความเป็นเยอรมัน made in เยอรมนีเนี่ยแม่งก็น้อยสุดท้ายก็ ไปไม่ได้ไปด้วยกันไม่ได้ ถูกปลดออกจากตำแหน่ง ปี สองพันยี่สิบสามฮะว่างตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ว่างตั้งนาน นะว่างงานอยู่ตั้งนาน นะว่างเป็นปี แม่งไม่เคยมีข่าวกับแมนยูสักแอะเลยสุดท้าย บาซ่าเขาได้ไปนะฮะและเห็นเลยนะว่าของดีเขาไม่ได้ซื้อตัวผู้เล่นอะไรมากมายเงินเขาไม่ได้มี นะช่วงนี้บาซ่าเขาไม่ใช่เจ้าบุญทุ่มเหมือนเดิมนะเด็กเขาก็เอาขยับขึ้นมาจากทีม เยาวชนของตัวเองนั่นแหละแล้วดูดิ นะไม่ได้เล่นแบบติกิตากะ เคาะบอลไปเล่นลิงชิงบอลเคาะบอลไปเคาะบอลมาน่ารำคาญนะแม่งบอลพุ่งไปข้างหน้า หาจังหวะทำเด็ดขาดรวดเร็ว นะครับดูแล้วแบบอื้อหือ เฮ้ยแม่งว่างอยู่เป็นปีสัตว์เอ้ย เอามาว่า มาว่ากันถึงคืนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยขอแจ้งให้ทุกท่าน รับทราบนะ ยุโรป อังกฤษด้วยนะครับ ปรับเวลาเปลี่ยนเวลาเป็นหน้าหนาว ปกติอ่าผมจะอธิบายนิดนึงเพื่อให้เข้าใจง่ายๆสมมุติบอลวันเสาร์เตะบ่ายสามที่อังกฤษเขาเตะเหมือนเดิมเวลาเดิมที่อังกฤษเขาเตะเหมือนเดิมแต่เวลาไทยจากที่เคยห่างหกชั่วโมงจะกลายเป็นห่างเจ็ดชั่วโมงจาก ประเทศอังกฤษนะฮะสมมติวันเสาร์ เคยดูคู่หลักเนี่ยสามทุ่ม สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปก็จะเป็นสี่ทุ่มส่วนคืนนี้นะครับเตะกันที่อังกฤษเนี่ย บ่ายสองนะครับมีแมนยูมีเวสต์แฮมนะฮะแมนยูไปเยือนเวสต์แฮมมีเชลซีนิวคาสเซิลสปงสเปอร์ นะ คู่บ่ายสองตรงกับเวลาบ้านเราเนี่ยสามทุ่ม ส่วนคู่เอกนะครับคู่เอกค่ำคืนวันนี้ที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับ ไอ้ปืนโต ช่วงหลังไม่ค่อยทะลักเดือดเกมล่าสุดพังภาพมาเปิดบ้านเจอกับ เฮ้ยแหมไม่ใช่จ่าฝูงแล้วนี่นะเมื่อวานนี้แมนซิตี้เขาแซง เจอกับหงแดงผู้หังการ นะครับปกติ เราจะดูคู่เอกวันอาทิตย์เนี่ย สี่ทุ่มครึ่ง คืนนี้นะครับจำมาไว้เลยคืนนี้จากสี่ทุ่มครึ่ง เปลี่ยนเป็น ห้าทุ่มครึ่ง ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น นะ เอาแมนยูนิดนึงแล้วกันนะครับ เห็น เมื่อคืนนี้เห็นเอลกลาซิโก้เขา หวดกันไฟแลบแล้วก็ละเหี่ยใจขึ้นมาอีกแล้ว นะและคืนนี้จะต้องขับไปดูเกมช้าๆอืดๆเอื่อยๆ ของ ปีศาจแดงจากการทำงานของเอริกเทนฮากนะครับ นะ ไปเยือนลอนดอนสเตเดียมเนี่ยก่อนอื่นพูดเรื่องการไปเยือนก่อน สถิติไปเยือนของแมนยูนะครับ นะในยุคเอริกเทนฮากเนี่ยไม่ค่อยจะโสภาสถาพร ออกนอกบ้าน ไม่ค่อยดี มิเท่านั้นนะครับ ฤดูกาลนี้ มีปัญหาในการลงเมืองหลวงของอังกฤษ คือไปลอนดอนปุ๊บแล้ว ไม่ค่อยดี นะครับไม่ค่อยชนะ พาเลซเห็นไหมไปเยือนคริสตัลพาเลซก็ทำได้แค่เสมอ นะครับเพราะฉะนั้น เกมนี้ ผมมองว่าแม้แมนยูเนี่ยจะอยู่อันดับสิบสาม เวสต์แฮมจะอยู่อันดับสิบหก แต่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะฮะที่มีโอกาสโดนสูง มีโอกาสโดนสูงนะ เวสต์แฮมเนี่ย เล่นในบ้านนะครับชนะแมนยูมาสองฤดูกาลติดต่อกัน ฤดูกาลที่แล้วนี่ก็โดนไปสองดอกนี่ยังดีนะโมฮัมเหม็ดคูดุสอ่ะ เมื่อฤดูกาลที่แล้วมันยิงแมนยูเหมือนกัน วันนี้ติดโทษแบนไม่ได้ลงก็เบาไป แต่ก็อย่าลืมว่าเขายังมีจารอด จารอดโบเว่น ทีมขุนค้อนนะครับ อาจจะดู มาตรฐานตกลงไปบ้างไม่น่าไม่น่าขามเกรงเท่าฤดูกาลที่แล้วตอนที่มีเดวิดมอยส์คุมทีม นะเป็นทีมแต่ก็เป็นทีมที่บ้าๆบอๆเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะ คือเกมที่ดูเหมือนแบบเฮ้ย น่าจะทำได้ดี นะแม่งแพ้ซะงั้นแม่งคาบ้านซะงั้นเกมที่เฮ้ย ขุนค้อนแม่งไม่น่ารอดว่ะ แม่งบุกไปครับบุกไปชนะเขาซะงั้นแม่งบุกไปชนะคริสตัลพาเลซอะคิดเอาอะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นทีมแบบเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ผีเข้าผีออก เช่นเดียวกันนะครับกับพลพรรคปีศาจแดง นะดูตัวผู้เล่นวันนี้จะได้บรูโน่แฟร์นันด์พ้นไม่ใช่พ้นไม่ได้ติดโทษแบนในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วเมื่อกลางสัปดาห์เขาไม่ได้ลงเล่นบอลยุโรปก็จะได้บรูโน่แฟร์นันด์กลับมา แต่คนที่ยังไม่กลับมาเนี่ยก็เยอะแยะมากมายนะครับไล่ตั้งแต่แดนหลังก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ยังไม่หายเจ็บ นะ ลุคชอนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเช่นเดียวกับไตเรลมาลาเซียเยนเลนี่โยโรกำลังใกล้จะกลับมาตรงกลางก็ยังไม่มีเจ้าหนูนะไอ้หนูช่วงหลังก็ฟอร์มตกเจ็บไปอีกล่าสุดเกาะเครื่องบินเขาไปขอเกาะเครื่องบินเขาไป ไปงานบัลลงดอร์ แมนซิตี้แม่งไม่ยอมอีกโหแม่งน้ำจงน้ำใจแม่งไม่มีกันเลยเฮีย นะครับเมนูก็ไม่มีถามว่าแล้วเอริกเทนฮากจะจัดทีมยังไงอ่ะตรงกลางอ่ะหลังก่อนแล้วกันหลังก็คาดว่าน่าจะเป็นเดอลิก กลับมาจับคู่กับ จอห์นอีแวนส์นะครับซ้าย นะซ้าย น่าจะเป็นลิซันโดมาติเนสขวา ขอร้องนะครับ ให้ไอ้โลมันพักบ้างเอาไอ้อุ๋ยมัสราวีเนี่ยอย่าเอามันไปเล่นหน้านะ อย่าเอามันไปเล่นเบอร์สิบนะชิบหายเลยนะให้มันเล่นแบ็คขวาตำแหน่งถนัด ตรงกลางเนี่ยอูกาเต้นัดล่าสุดเล่นได้ดีนะครับ โชว์ฟอร์มได้ดีช่วยเซฟประตูได้ก็เอาอูกาเต้ลงบ้างในพรีเมียร์ลีกนะครับให้พี่เกษมแกพักไปก่อนเอาอูกาเต้คู่กับคริสเตียนเอริกเซน เบอร์สิบก็ให้บรูโน่ไปนะหน้าสามตัว ทั้งขวา แรชี <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนจากซ้ายมาอยู่ขวาทางซ้ายก็อเลฮันโดกานาโชนะครับ หน้าเป้า ขออีกเหมือนกันนะขอเถอะ อาจารย์ดูอ่ะเขาไม่ใช่หน้าเป้า นะเขาไม่ใช่หน้าเป้าแล้วเขาเขาไม่ใช่หน้าต่ำเขาไม่ใช่ปีกเขาไม่ใช่เอี้ยอะไรเลยนะก็อย่าเพิ่งส่งเขาลง นะหน้าเป้าก็ส่งลาร์มุสฮอยลุนลงไปก่อน นะครับก็ดูแล้วแมนยูคงมาแบบ เล่นแบบ play safe อะ ตามสูตรของเอริกเทนฮากแกเน้นไม่แพ้ ก้าวทีละแต้ม <laughs> ก้าวทีละแต้มเอาเอาแบบนั้นไป นะครับก็ชนะถือว่าเป็นโบนัส ไม่แพ้เดี๋ยวเอริกเทนฮากเขาก็ออกมา ให้สัมภาษณ์อีกแหละว่าอ๋อก็ การไปเยือนเวสต์แฮมเราแพ้มาสองฤดูกาลติดต่อกันเกมลงมาเยือนลอนดอนโดยเฉพาะยิ่งที่ลอนดอนสเตเดียมเนี่ยมันเป็นเกมยากเสมอเพราะฉะนั้นการที่ ลูกทีมของผมได้หนึ่งแต้มกลับออกไปจากทีมในลอนดอนก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว <laughs> โอ้ยนะ ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับเกมนี้ก็ ดูดูเอา นะหวังว่า แมนยูจะจะกล้าที่จะเปิดเกมรุกเห็นไหมฮะนัดที่แล้ว พอกล้าที่จะเล่นเกมรุกกับเบรนท์ฟอร์ด ก็ทำได้ทำเป็น แถมทำได้ ไฉไลซะด้วย เพียงแต่ว่าโค้ชแม่งสั่งไงอ่ะอย่าทำเห็นหลายจังหวะมีพื้นที่เห็นไหมเป็นบาซ่าเป็นมาดริดเขาใส่เลยมีพื้นที่ว่างเขาเห็นพื้นที่ว่างไม่ได้เขาก็โจรเขาใส่เลยแมนยูเห็นพื้นที่ว่างเฮ้ยถอยมาก่อนดีกว่ามาตั้งหลักก่อนยังไม่ชัวร์อย่าเพิ่งไปเราไปแบบช้าๆเนิบๆนับๆแต่แน่นอนอะไรแบบนี้นะครับ ส่วน คู่เอกประจำค่ำคืนวันนี้ที่เอมิเรตสเตเดียมครับ <laughs> ต้องบอกเลยว่า อาร์เซนอลเนี่ย นะบางคนบอกพี่บูอย่าอาร์เซนอลมากเอาอาร์เซนอลบ้าง ฟังแล้วมันรำคาญขออภัยด้วยนะฮะ อาร์เซนอลไม่ใช่อาร์เซนอลเนี่ย มิเกลอาร์เตต้ามีปัญหาในการจัดตัวนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ปราการหลังคนสำคัญอย่างวิลเลียมซาลิบาติดโทษแบน เกมรับของอาร์เซนอลเนี่ยเป็นจุดเด่นนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเสียประตูน้อยมากเกมรับนี่เหนียวแน่นแข็งแกร่ง มันเลยทำให้แพ้ยาก คู่เซนเตอร์แบ็กของ ไอ้ปืนใหญ่เนี่ยมันต้องคู่กันมันเป็นคู่แท้ ก็คือกาเบรียลกับ วิลเลียมซาลิบา จะเข้าขารู้ใจสอดประสานงานกันได้กลมกลืนมาก พอขาดคนใดไปคนหนึ่งเนี่ย สิ่งที่มันจะ หายไปมันคือคำว่าสมดุล นะครับตอนแรก พอเรารู้ว่าซาลิบาติดโทษแบนโดนไล่ออกจากเกมกับบอลหมัดนะครับแพ้บอลหมัด ผมก็อ่ะก็ยังมีเซนเตอร์ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ นะครับอย่างคาลาฟิโอลี่ ทีมชาติอิตาลีก็น่าจะเล่นได้ ก็เอาฟิโอคาลาฟิโอลี่เนี่ยมาคู่กับกาเบรียลอาจจะไม่ดีเข้าเท่าคู่กับซาลิบาแต่ก็ น่าจะดีที่สุด ปรากฏว่ากลางสัปดาห์ ปราการหลังผมยาวสลวยสวยเก๋ของอาร์เซนอลเนี่ย เจ็บเข่า วันนี้ต้องเช็คนะฮะมีโอกาสไม่ได้ลงสูง อ่ะ เท่ากับว่าตอนนี้เหลือกาเบรียลตัวเดียวก่อนนะครับ คาลาฟิโอลี่ก็ไม่ได้ซาลิบาติดโทษแบน ยูเรนทิมเบอร์เล่นเซนเตอร์ได้ไหมเล่นได้ แต่เจ็บอีกแล้วอาจจะลงสนามไม่ได้อาจจะไม่ได้ลงเพราะฉะนั้น ผมไปกวาดตาดูรายชื่อผู้เล่นกองหลังของอาร์เซนอลแล้วเนี่ย โอ้ย มันยังมีอีกหนึ่งคนที่สามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กได้เป็นเซนเตอร์แบ็กเก่า นั่นก็คือเบนไวท์แบ็กขวา แล้วคุณก็หาแบ็กขวาใหม่ยูเรนทิมเบอร์ยังไม่หายเจ็บไปหาแบ็กขวาใหม่เอาอาจจะต้องใช้เด็ก นะฮะและแบ็กซ้าย ก็ต้องเป็นไม่ชินเซนโก้คือวีออนะแบ็กขวาไอ้โทมิยาสึก็ยังเจ็บอีก อาจจะต้องใช้ ไอ้เด็กดาวรุ่ง ที่วันก่อนที่เคยลงกับแมนซิตี้อ่ะ จำชื่อไม่ได้ละชื่อแม่งยาวเรียกเรียกไม่ถูกขออภัยแฟน ทีมมือโตด้วยนะอาจจะต้องอาจจะต้องแบ็คขวาอาจจะต้องใช้เด็กหรือหรือไม่อาจจะต้องเอาโทมัสปาเตเนี่ย มาเล่นเป็นแบ็คขวา กลางก็ขาดนะครับกลาง มาร์ตินโอเดกาดไม่อยู่เกมรุกมันก็ลดทอนสิทธิประสิทธิภาพลงไปเบนไว้ปักหลักถ้าเอาปาเตมาเล่นขวาก็อาจจะต้องคู่กับ จอร์จินโญ่ ใช่ไหม และหน้า นะครับโอ้โหกองหน้า ฮาแวสทรอสซาอาจจะต้องเล่นเป็นหน้าต่ำให้ฮาแวสเป็นหน้าเป้า ซ้ายก็มาติเนลลี่ขวา มีข่าวนะฮะว่า บูกาโยซาก้าเนี่ย อาจจะลงเล่นไม่ได้ ถ้าซาก้าลงเล่นไม่ได้ก็มีอีกสองทางเลือกก็ กาเบรียลเชซุสเล่นขวาได้ ราฮีมสเตอร์ลิงก็เล่นขวาได้ แม่แต่ดูแล้วเนี่ยโอเคมันมีวิธีจัดทีมแหละ แต่ดูแล้วเนี่ยมัน มันไม่จี๊ดว่ะ นะมันไม่จี๊ดว่ะคือเจอกับผู้พรี่เนี่ย มึงต้องมึงต้องจัดเต็มมึงต้องแบบใส่แบบ เต็มอัตราศึกอะไรแบบนี้ นะครับนี่คือนี่คือการจัดตัวคร่าวๆที่ผมคาดเดา ของ มิเกลอาร์เตต้าอ๋อกองกลางลืมไปมีมิเกลเมริโนอีกคนหนึ่ง นะครับก็อาจจะเอามิเกลเมริโนลงนะครับมี ดิคลานไลซ์มีเมริโน นะแล้วก็ทรอสซาเล่นหน้าต่ำหรืออาจจะใช้จอร์จินโญ่อาจจะเน้นแดนกลางอะไรก็ว่ากันไป ส่วนพวกพรีพรี <laughs> แม้จะหล่นตำแหน่งจ่าฝูงนะครับแต่เกมนี้เนี่ย ถ้าชนะถ้าบุกไป อัด ไอ้ปืนใหญ่ได้ จะแซงแมนซิตี้กลับขึ้นมาแต่ผมมองว่าเนอร์สล็อตอ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนไม่จำเป็นต้องผลีผลาม ด้วยสไตล์ที่เห็นมานะอาร์เนอร์บอล เขาเน้นความ ยืดหยุ่นแน่นอน นะครับเน้นความชัวร์มากขึ้น ไม่เล่นเร็วไม่รีบร้อน เพราะว่าไม่อยากเสียบอลให้คู่แข่งเอามาบุกใส่ จุดเด่น ที่สุดต้องใช้คำนี้จุดเด่นที่สุด ไม่ใช่เกมรุกนะครับ เกมรับ เหนียวแน่นแข็งแกร่งเสียประตูยากเสียประตูเย็น นะครับนี่เพิ่งเสีย ทั้งฤดูกาลเสียไปห้าประตู นะถือว่า เหนียวแน่นมาก ไม่โดนนำก่อนโดนนำก่อนแค่สองครั้งครั้งหนึ่งกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งกลับมาไม่ได้ เกมนั้นอย่าไปสนใจเกมนั้นเลื่อนไป นะฮะ ไม่เคยแล้วไม่เคยอะไรกันไม่เคยเสียเกินสองประตูต่อหนึ่งนัด แม้จะโดนยิงก็เต็มที่โดนแค่ดอกเดียว ไม่เคยมีทีมไหนในฤดูกาลนี้ ที่ทะลวง ลูดาร์กหงแดงได้เกินกว่าหนึ่งประตู ยังไม่เคย ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกก็ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะครับ จุดเด่นของลิเวอร์พูลคือเกมรับ นะเวลา ถอยไปตั้งรับเนี่ยช่องไฟให้คู่แข่งเนี่ย น้อย ถ้ารอบไม่จัด ถ้าไม่แม่นยำถ้าไม่รวดเร็วเนี่ย เจาะเกมรับของหงแดงยาก นะรูปแบบการเล่นแล้วลงมาช่วยแบ็คไม่เติมแบ็คก็ขยับลงมาช่วย เท่านั้นไม่พอกองหน้ากึ่งปีกนะไม่ว่าจะเป็นซาร่าไม่ว่าจะเป็นดีอาร์ตกักโปอะไรก็ตามแต่ ถอยลงมาปิดช่องว่างให้อีกมาช่วยแบ็คเล่นเกมรับ นะ ยังไม่จบนะครับ คุณภาพของกองหลังก็สูงอีกเฉพาะอย่างยิ่งคู่เซนเตอร์คู่เซนเตอร์นะครับ เฟอร์จิลฟานไดค์กับอิบราฮิมาโกนาเต้ เกมนี้ ลิเวอร์พูลยังไม่มีพ่อหมีแต่ลูกหมีอ่ะน้องลูกหมีแม่งก็เหนียวไม่แพ้ พ่อพ่อพ่อหมี นะฮะไม่ไม่แพ้ป้าป้าหมี แผงหลังผมว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ขวาก็เทรนต์ซ้ายก็ร็อบโบ คู่เซนเตอร์ก็อย่างที่บอกนะฟันได กับ โกนาเต้ตรงกลางนี่ผมว่าเคอร์ติสโจนน่าจะได้ลงตัวจริงนะเป็นการตอบแทน จากเกมล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนกับเชลซี ที่ได้ Man of the Match นะครับก็น่าจะได้ลงแทน แม็กอลิสเตอร์ นะอีกสองคนก็เป็นกราเฟนแบกที่ขาดไม่ได้ยืนปักหลักเป็นตัวรับเป็นตัวกวาดอยู่หน้าแผง back four นะแล้วก็โดมินิกโซโบสไลเป็นตัวรุก ข้างบนสามคนนะครับแน่ๆทางขวาเนี่ย โมซาร่านะครับทางซ้ายผมยังเชื่อว่าเขาจังจะใช้ โคดี้คักโปนะครับส่วนหน้าเป้า เดียโกโชต้าบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของ ดาวินนูนเยส ก็ถือว่าเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่ ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเต็มที่ก็เปลี่ยนแปลงแค่ สองสาม คน ดูแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลอาร์เนอร์ชล็อต จะ เน้นเกมรัดกุมก่อน นะครับไม่ผลีผลาม ขณะที่อาร์เซนอลเนี่ย จริงๆอ่ะตอนนี้โดนแมนซิตี้ทิ้งแล้วถ้าจะลุ้นแชมป์เนี่ยต้องต้องยัดเยียดความปราชัยให้กับผู้มาเยือนเท่านั้น ทว่า สภาพตัวเองไม่ค่อยสมประกอบนะครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่าคู่นี้เนี่ยต่างฝ่ายน่าจะคิดเหมือนกันคือ ถ้าเสมอกัน ถือว่าไม่น่าเกลียด นะถ้าเสมอกันเนี่ยถือว่าไม่น่าเกลียดเพราะฉะนั้น ใครที่คาดว่าอาจจะเห็นเกมที่แบบโอ้โห ล่อกัน แลกหมัดกัน ด้วยความเมามันเนี่ยด้วยความตื่นเต้นเร้าใจอาจจะต้อง ยับยั้งคิดใหม่ก่อนเพราะว่า ลิเวอร์พูลมาเยือนอาร์เซนอล ได้หนึ่งแต้มกลับไปก็ไม่เสียหายนะผมมองว่าส่วนอาร์เซนอล หนึ่งแต้มเนี่ยอาจจะไม่พอที่จะบี้ หัวตารางแต่ด้วยสภาพนี้ ก็น่าจะพอใจเช่นกันเพราะฉะนั้นโอกาสเสมอ มีสูงมากครับ